ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดกมท.1หรืออนุทินชาญวีรกุลเนี่ยชี้ออกสัญญาเช่าเขากระโดงพิสูจน์สิทธิ์ก่อนกรมที่ดินย้ำว่ารถไฟไม่มีแผนที่แนบท้าย พระราชกฤษฎีกาหรือพรถ.ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของเขากระโดงเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่านะครับทางกรมที่ดินเนี่ยว่าย้ำว่านะครับการรถไฟเนี่ยไม่มีแผนที่แนบท้ายนะครับพระราชกฤษฎีกาซึ่งแน่นอนครับว่าตามเอกสารต่างๆตามข้อมูลต่างๆที่เอามาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการยืนยันแล้วหรือเปล่าว่าที่ดินบริเวณนี้เป็นของเขากระโดงแต่มีการใช้นะครับเรียกว่า ใช้กลไกทางกฎหมายหรือเปล่าใช้วิธีของตัวเองหรือเปล่าใช้อำนาจของตัวเองหรือเปล่าใช้การตีฟาร์มใช้การวินิจฉัยของตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าเพื่อช่วยเอกชนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจและนะครับการที่ว่าวันนี้ถ้าเกิดเขากระโดงมาเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วจะมีการเช่าเนี่ยในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนกลุ่มเดิมๆเช่าก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าเปิดให้ทุกคนเสนอในการเช่าพื้นที่นะครับเพราะอะไรครับเพราะไม่ใช่วันนี้จะบอกเฮ้ยโอเคคืนให้กับการรถไฟแล้วแต่ขอเช่าต่อในถูกๆนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อปีพ.ศ. 2513 มีกรณีที่คุณชัยชิดชอบนะครับมีประเด็นกับการรถไฟแห่งประเทศไทยหลังจากนั้นก็ยอมรับนะครับมีการต่อสู้กันไปก็ยอมรับว่าเป็นที่ดินตรงนั้นเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยและทำบันทึกข้อตกลงในการขออาศัยไปขออาศัยมากลับกลายเป็นว่าวันนี้จะฮุบเป็นของตัวเองหรือเปล่า และถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วปล่อยให้เช่าเพราะฉะนั้นการเช่าก็ต้องให้เช่าในราคาที่เหมาะสมไม่ใช่ให้เช่าในราคาถูกๆและก็ต้องให้เอกชนรายอื่นๆเข้ามีสิทธิ์ในการเช่าและที่สำคัญนะครับการที่การรถไฟนะครับแห่งประเทศไทยเสียผลประโยชน์มาอย่างยาวนานก็ต้องเรียกนะครับกลับคืนด้วยนะครับ อันนี้เป็นคำถามนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยจะให้สัญญาเช่าเขากระโดงพิสูจน์สิทธิ์ก่อนว่าใครนะครับเป็นเจ้าของที่ดินอนุทินชี้ปมเขากระโดงเนี่ยทั้งการรถไฟแห่งประเทศไทยและกรมที่ดินต่างคนต่างใช้สิทธิ์ทางกฎหมายระบุแนวคิดกฤษฎีกาให้รถไฟออกสัญญาเช่าต้องพิสูจน์สิทธิ์ให้ได้ก่อนว่าที่ดินนะครับ ต้องพิสูจน์สิทธิ์ให้ได้ก่อนว่าที่ดินของใครนะครับสุริยะยันที่ดินเขากระโดงของการรถไฟส่วนการจะฟ้องขับไล่รายแปลงคาดไม่เกิน1เดือนเริ่มได้เมินตอบสนามรถแข่งนะครับสนามกีฬาอยู่ที่ดินการรถไฟหรือไม่แย้มกฤษฎีกาเสนอแนวคิดให้ผู้บุกรุกเช่าที่แล้วกรมที่ดินย้ำรถไฟไม่มีแผนที่แนบท้ายกฤษฎีกา รายงานว่าเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 257 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า กรณีข้อพิพาทที่ดินเขากระโดงระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยและกรมที่ดินซึ่งกระทรวงมหาดไทยยืนยันสิทธิ์ตามกฎหมายจะฟ้องร้องคดีผู้ครอบครองภายใน1เดือนนั้นมองว่าทั้งสองหน่วยงานตอบเหมือนกันว่าจะใช้สิทธิตามกฎหมายซึ่งกรมที่ดินดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลที่เกี่ยวข้อง โดยคำพิพากษาของศาลฎีกาผูกพันเฉพาะคู่กรณีคือการรถไฟและประชาชน 35 ราย ส่วนคำพิพากษาของศาลปกครองกลางกรมที่ดินดำเนินการตามมาตรา 61 พรบที่ดิน คมนาคมจะฟ้อง 157 ก็เป็นสิทธิ์ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากกระทรวงคมนาคมมีการฟ้องมาตรา 157 แห่งประมวลกฎหมายอาญาฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หากอธิบดีกรมที่ดินไม่เพิกถอนที่การรถไฟแห่งประเทศไทย นายอนุทินกล่าวว่าทุกคนใช้สิทธิตามกฎหมายได้ ซึ่งคณะกรรมการการที่ดินมีมติไม่ให้เพิกถอน เพราะหลักฐานของการรถไฟไม่เพียงพอจึงเป็นสิทธิ์ของการรถไฟที่จะต้องอุทธรณ์หากไม่สำเร็จก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ไปยังหน่วยงานที่สูงฝ่ารวมถึงมีช่องทางของศาลยุติธรรม ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นายอนุทินยังกล่าวต่อว่าหากเรียนกับประชาชนว่าเรื่องนี้ทุกฝ่ายปฏิบัติตามข้อกฎหมายต้องเพิกถอนว่าเป็นการช่วยเหลือ ต้องเพิกถอนคิดว่าเป็นการช่วยเหลือใครซึ่งไม่มีซึ่งเป็นกระแสในช่วงนี้ก็ยิ่งไม่มีใครอยากเข้าไปช่วยเหลือเพราะไม่มีทางรอดการตรวจสอบได้ยืนยันว่าตนไม่ช่วยเหลือใครนอกจากให้ทุกอย่างเป็นไปตามขบวนการจะพูดตามใจและอารมณ์นะครับความชอบหรือความเกลียดส่วนตัวไม่ได้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามระเบียบและกฎหมายทั้งนี้ตนเชื่อว่านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมปฏิบัติตามกฎหมายเช่นเดียวกันกับตน จะออกสัญญาเช่าต้องพิสูจน์สิทธิ์ก่อนว่าที่ดินเป็นของใครเมื่อถามว่ามองแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอทางออกว่าให้ผู้ครอบครองที่ดินเปลี่ยนเป็นการเช่าแทนอย่างไรนายอนุทินกล่าวว่าไม่ใช่หน้าที่ของกรมที่ดินเพราะคำพิพากษาของศาลฎีการะบุผูกพันเฉพาะคู่กรณีไม่เกี่ยวกับกรมที่ดิน แต่ขณะนี้กรมที่ดินกำลังปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครอง ซึ่งนะครับกรมที่ดินระบุว่าการรถไฟต้องพิสูจน์สิทธิ์ให้ได้ซึ่งสิ่งที่การรถไฟแห่งประเทศไทยอุทธรณ์ถือว่าถูกแล้วการรถไฟก็ออกสิทธิ์นะครับเรื่องของการเช่าเกี่ยวอะไรกับกรมที่ดินถ้าการรถไฟบอกว่าเป็นเจ้าของสิทธิ์เอกสิทธิ์นี้ไปเช่าต่อให้ใครก็ออกไปถ้าชาวบ้านยอมเช่า ก็ยอมกันไปกรมที่ดินไม่เกี่ยวกรมที่ดินมีหน้าที่ตรงไหนที่มีเอกสารชัดเจนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของเป็นของรัฐ ก็เพิกถอนทันทีจะให้เพิกถอนใช่ไหมเช่นถ้าการรถไฟเป็นเจ้าของก็ต้องมีโฉนดเป็นเอกสารสิทธิ์มาชี้จุดได้เลยถ้ากรมที่ดินบอกว่าใช่จึงจะเพิกถอนได้กรมที่ดินเป็นกรรมการด้วยซ้ำไม่ใช่คู่ชกนายอนุทินกล่าวเมื่อถามย้ำว่าแสดงว่าหากจะให้เช่าก็ต้องพิสูจน์สิทธิ์ก่อนใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าถูกต้อง เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดซึ่งกรรมการการของกรมที่ดินที่ออกให้นะครับการรถไฟมาพิสูจน์สิทธิ์ แต่ได้ข่าวว่าเอกสารที่นำมายังไม่ชัดก็ไปนับทำให้ชัดก็แค่นั้นเองกรมที่ดินรอได้เพราะไม่ใช่เจ้าของที่เพราะเป็นเรื่องของการรถไฟและประชาชนที่อาศัยอยู่ตรงจุดนั้นนายอนุทินกล่าวว่าขอยกตัวอย่างขณะนี้ชาวบ้านฟ้องร้องกัน35รายที่ดินทั้งหมด900กว่าแปลงเอาให้ชัดก็ฟ้องร้องกันทีละแปลงเลยถึงได้บอกว่าอย่าเอาการเมืองมาผูกมาเรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะมีตระกูลการเมืองถือครองตรงนั้นอยู่200กว่าไร่จาก 5,000 กว่าไร่ก็ต้องไปพิสูจน์สิทธิ์เอา ถ้าชัดโดนสนามแข่งรถสนามฟุตบอลก็ไร้ปัญหาเมื่อถามว่าหากมีการพิสูจน์สิทธิ์ไปจนถึงสนามฟุตบอลและสนามแข่งรถจะส่งผลอย่างไรนายอนุทินกล่าวว่าไม่มีปัญหาจะกินรวมไปถึงไหนก็ต้องยึดหมดหากพิสูจน์ได้ว่าเป็นของหลวงซึ่งตนไม่มีทางเข้าไปอุ้มถามว่าตนอุ้มไหวเหรอกรณีอย่างนี้ไม่เคยคิดจะอุ้มใครอยู่แล้วมีแต่อยากให้มันจบๆไปทั้งนี้ตนนะครับได้สอบถามไปยังอธิบดีกรมที่ดินแล้วเรื่องนี้คงจบโดยเร็วไม่ได้นอกจากจะฟ้องทีละคน เมื่อถามถึงกรณีที่นายสมชายแสวงการนะครับอดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้เพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน สนามกอล์ฟอัลไพน์เกรงว่าจะถูกโยงเป็นประเด็นการเมืองหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่า เรื่องนี้คนที่ตัดสินใจคือปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านได้มอบอำนาจให้รองปลัดกระทรวงท่านหนึ่งเป็นผู้รับผิดชอบตรงนี้ซึ่งท่านได้ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามเนื้อผ้าตรงไปตรงมาอธิบายได้ขอถามว่าตนจะไปเอาคืนใครเอาคืนตรงนี้เดี๋ยวก็โดนเอาคืนต่ออีกเท่าไหร่ก็ไม่จบเพราะฉะนั้นอย่าไปโยงของเรื่องการเมืองซึ่งไม่ได้หรอกเมื่อถามว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องที่ว่าใครทำแบบนี้ต้องโดนทำแบบนั้นกลับคืนยืนยันว่าไม่เคยอยู่ในสมองไม่เกี่ยวกับว่า ไม่อย่างนั้นก็หมดสภาแล้ว กฤษฎีกาชงแนวคิดนะครับออกสัญญาเช่านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้สัมภาษณ์ว่าความคืบหน้าภายหลังการรถไฟแห่งประเทศไทยทำหนังสือถึงอธิบดีกรมที่ดินอุทธรณ์คำสั่งไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ในที่ดินของเขากระโดงต้องขอย้ำอีกครั้งว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์ภาค 3ซึ่งที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของการรถไฟเมื่ออธิบดีกรมที่ดินวินิจฉัยต่างออกมาการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ทำหนังสือโต้แย้งและดำเนินการเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้รับคำตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร เมื่อถามว่ามีกระแสข่าวจากกรมที่ดินกรณีดังกล่าวให้ไปฟ้องกับศาลแพ่งเพื่อดำเนินการกับผู้ครอบครองที่บุกรุก900แปลงนายสุริยะกล่าวว่า การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ประชุมบอร์ดเพื่อให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาใช้เวลาไม่เกิน1เดือนน่าจะฟ้องร้องซึ่งเรื่องนี้เป็นอีกนะครับกรณีหนึ่งส่วนจะมีหลักฐานชัดเจนใช่หรือไม่ว่าที่ดินของการรถ ของบริเวณเขากระโดงเป็นของการรถไฟนายสรุยะกล่าวว่าที่ดินของการรถไฟแน่นอนสื่อไปตรวจสอบดูในใบหนังสือโต้แย้ง20หน้ามีการระบุรายละเอียดอย่างชัดเจนเมื่อถามต่อว่าสนามแข่งรถและสนามฟุตบอลที่อยู่ในพื้นที่ของการรถไฟใช่หรือไม่นายสุริยะกล่าวว่าไม่ทราบว่าตรงนั้นครอบคลุมไปอย่างไรยังไม่ได้ดูรายละเอียดส่วนหากอธิบดีกรมที่ดินไม่เพิกถอนที่ดินเขากระโดงจะดำเนินการอย่างไรนายสุริยะกล่าวว่าขอรอดูคำตอบก่อน ผู้สื่อข่าวถามว่าหากอธิบดีกรมที่ดินยังไม่ดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลให้มีการเพิกถอนกระทรวงคมนาคมจะดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีมาตราตามมาตรา157หรือไม่นายสุริยะกล่าวว่าเมื่อเช้าเพิ่งไปคุยกับผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่ไม่อยากจะขยายฟาร์มเมื่อถามอีกว่ามีทางออก รับรองหรือไม่ว่าให้ผู้บุกรุกเช่าที่ดินการรถไฟนายสุริยะบอกว่าถือเป็นแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยนำเสนอ เมื่อถามต่อว่าก่อนหน้านี้เลขาธิการกฤษฎีกาและที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยจับเข่าคุยกันเพื่อลดความขัดแย้งนายสุริยะกล่าวว่าตอนนี้ต้องทำตามกฎหมายก่อนหากในเรื่องของกฎหมายชัดเจนและว่าที่ดินเป็นของการรถไฟจะไปให้เช่าหรือไม่อย่างไรก็ว่ากันต่อไปส่วนมีความกังวลหรือไม่ว่าเรื่องนี้จะถูกโยงเป็นเรื่องของการเมืองแม้จะอ้างเป็นการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินายสุริยะกล่าวว่าไม่ได้กังวลเลยเพราะเป็นการกระทำที่ตรงไปตรงมาถ้าไม่ทำตนและการรถไฟแห่งประเทศไทยจะถูกดำเนินคดีในมาตรา157เมื่อถามว่านายสมชายแสวงการอดีตสวยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้เพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินของสนามกอล์ฟอัลไพน์เป็นการเอาคืนหรือไม่นายสุริยะกล่าวว่าตนคิดว่าเรื่องที่ดินอัลไพน์ถ้าผิดกฎหมายก็ว่ากันไปแต่เบื้องต้นตนคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องของการผิดกฎหมาย ย้ำการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่มีแผนที่เขากระโดงวันเดียวกันนะครับกรมที่ดินเผยแพร่เอกสารชี้แจงนะครับกรณีที่ดินเขากระโดงโดยมีเนื้อหาว่าตามที่ศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษาตามคดีหมายเลขแดงที่ 582/2566 ให้อธิบดีกรมที่ดินมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามฟาร์มในมาตรา 61 วรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับแนวทางหรือวิธีการดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษาโดยให้การรถไฟแห่งประเทศไทยผู้ฟ้องคดีเนี่ยร่วมกับคณะกรรมการสอบสวนทำการตรวจสอบแนวเขตที่ดินของเขากระโดงเพื่อหาแนวเขตที่ดินของการรถไฟ อธิบดีกรมที่ดินได้มีคำสั่ง 1195/ 1195-1196/256 ลงวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับพศ 256 ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามความในมาตรา 61 วรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน เป็นการปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง และได้รับรายงานสรุปผลการรังวัดนำชี้แนวเขตของคณะกรรมการร่วมระหว่างสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์และการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นการรังวัดนะครับตรวจสอบตำแหน่งแนวเขตโดยชอบ และจัดทำแผนที่ทางกายภาพเพื่อประกอบการพิจารณา แผนที่ซึ่งได้ทำการรังวัดของคณะกรรมการร่วมระหว่างสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์และการรถไฟเป็นการรังวัดตามคำชี้ของผู้แทนการรถไฟโดยไม่ได้มีเอกสารหลักฐาน กฎหมายอ้างอิงใดๆที่ระบุได้ว่าเป็นแผนที่แนบท้ายกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างรถไฟปีพศ 2562 และพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการจัดซื้อที่ดินที่สร้างทางรถไฟพศ 2564 เพื่อประกอบการชี้นำในขณะทำการรังวัดได้มีราษฎรในพื้นที่และส่วนราชการคัดค้านไม่ยอมรับการนำชี้ของผู้แทนการรถไฟเนื่องจากไม่มีหลักฐานที่การรถไฟอ้างสิทธิตามกฎหมาย เมื่อคณะทำงานร่วม <coughs> ดำเนินการจัดทำแผนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วได้มีการส่งข้อมูลรางวัด พร้อมทั้งหลักฐานคัดค้านของราษฎรและส่วนราชการต่างๆที่คัดค้านให้คณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา 61 ใช้ประกอบการพิจารณาและได้รายงานต่อที่ดินทราบกรมที่ดินขอยืนยันว่าในการดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 61 ได้ดำเนินการครบถ้วนถูกต้องตามคำพิพากษาของศาลปกครองและทำการตรวจสอบแนวเขตที่ดินบริเวณเขากระโดงเพื่อหาแนวเขตที่ดินบริเวณการรถไฟตามกฎหมายตามคำพิพากษาการ คำพิพากษาศาลปกครองกลางทุกขั้นตอนแล้วโดยอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการตามมาตรา 61 มีดังนี้ 1. ดำเนินการตรวจสอบพยานหลักฐานให้ได้ความว่าได้มีการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ไปโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร 2. มีอำนาจในการเรียกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณากรณีไม่อาจเรียกเอกสารให้บันทึกเหตุผลไว้กรณีได้รับเอกสารให้ออกใบ ครับทด53ไว้เป็นพยานหลักฐาน 3. แจ้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เสียเพื่อให้โอกาสในการคัดค้านและการเพิกถอนการแก้ไข 4. รายงานผลในการสอบสวนต่ออธิบดีกรมที่ดินหรือผู้ซึ่งอธิบดีนับมอบหมายในกำหนดระยะเวลานะครับ 5. นะครับขอขยายระยะเวลาในการสอบสวนคณะกรรมการสอบสวนไม่สามารถดำเนินการสอบสวนได้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาโดย จะสั่งให้ขยายเวลาการสอบสวนได้ตามความจำเป็น 6. ขอเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการสอบสวนกรณีมีเหตุจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงกรรมการสอบสวนอันนี้คือข้อมูลเรื่องของเขากระโดงก็ต้องรอดูนะครับทวงคืนเขากระโดงไปด้วยกันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าอย่าอัปเดตให้ฟังครับ